สวัสดีค่ะ วันอังคารสีชมพูค่ะ เรามาพบกันค่ะ วันนี้โค้ชน้ำฝนมีอะไรมาโชว์เอ่ย นี่เลยค่ะ นี่เป็นสบู่โกเฮิร์บนะคะ เป็นสบู่โกเฮิร์บที่ผลิตโดยนวัตกรรมของดรมานพวัฒนวงศ์วิบูลย์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นราชาสกัดธัญพืชแท้ๆของเมืองไทยเบอร์หนึ่งของประเทศไทยกันเลยนะคะ ท่านผลิตสบู่โกเฮิร์บเนี่ยนะคะ ใช้สมุนไพรกว่า ห้าสิบ ชนิดค่ะ ในการที่มาผสมในสบู่ก้อนนี้ค่ะ สบู่ก้อนนี้นะคะ เขียวๆค่ะ ดูแล้วอุ้ยไม่น่าใช้แต่ว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เป็นที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มีโสม ชาเขียว โกด เหงือกปลาหมอ สาหร่ายทะเลนะคะ แล้วก็มีขมิ้นค่ะ ขมิ้นช่วยอะไรคะ ขมิ้นช่วยให้ผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็สาหร่ายทะเลค่ะ ช่วยผิวเต่งตึงเต่งตึงเต่งตึงเลยค่ะ สุดยอดมากๆนะคะ ทองพันช่างเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบจากสิว จากแสงแดดนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำก็จะโกดนะคะ โกดจะเข้ามาช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ชาเขียวจะช่วยลดในการขจัดดีท็อกซ์สิ่งสกปรกออกไปจากผิวเราค่ะ แล้วทำให้ผิวเราเย็นชุ่มชื้นนะคะ ส่วนโสมค่ะ ก็จะกระตุ้นเซลล์ผิวของเราให้แข็งแรงค่ะ เป็นยังไงคะ น่าใช้หรือน่าใช้คะ น่าใช้แน่นอนเลยค่ะ แล้วผิวของเรานะคะ พอผิวใสและกระจ่างใสแล้วนะคะ เต่งตึงเต่งตึงแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ ช่วยลดกลิ่นกายในร่างกายเราด้วย กลิ่นรักแร้ กลิ่นอับชื้นเหม็นๆค่ะ โอ้โห คุ้มมาก ก้อนเดียวคุ้มจริงๆค่ะ ผิวใสลดกลิ่นกาย ผิวเต่งตึงเรียบเนียนค่ะ ราคาเบาๆค่ะ เพียงโชว์บัตรประชาชนนะคะ จากราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เหลือนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ ได้ลดไปเลยค่ะ ได้ลดไปทันทีเลยค่ะ รับไปใช้ที่บ้านนะคะ แล้วก้อนนี้นะคะ แข็งปัก ใช้ได้ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ ค่ะ น่าใช้ไหมคะ น่าใช้ไหมคะ น่าใช้ตัดสินใจกันเลยค่ะ ดีมากๆค่ะ เพื่อนๆคะ ไม่ต้องคิดนาน ไม่ต้องคิดเยอะ ลองใช้แล้วบอกต่อค่ะ รวยด้วยกัน ไปทั้งกัน ไปทั้งทีมนะคะ สวัสดีค่ะ ไปด้วยกันทั้งทีมนะคะ